เช็คสภาพ ก่อนส่งมอบรถนะครับ จะเอารถไปโอเวอร์ฮอนเกียร์ อันนี้ ข้างหลัง จะเห็นแบบ สภาพรถนะตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเอาไปซ่อมอาจจะมี เอฟเฟกต์กับตรงข้างหน้า อันนี้ สภาพล้อนะครับ ล้อมีขีดตรงนี้อยู่แล้วนะ มันไม่เป็นไร อันนี้ก่อนส่งมอบ นะมันเป็นรอยเปื้อนเฉยๆมันไม่ใช่รอยขีดนะ ไม่ใช่รอย เฮ้ย หรือมันเป็นรอย โอเค อันนี้ถือว่ามีอยู่แล้วนะ ไปโดนเมื่อไหร่ไม่รู้ เป็นคราบขาวมันไม่ใช่รอยขีดข่วนเอาว่ากัน ค่อยว่ากัน กระจังหน้าฝั่งนี้ นะก็ มันเคยถอดมาเนาะมันมันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ ไม่เป็นไร ฝั่งนี้พเยยอยู่แล้วนะฮะ ถ้า ช่างเขากังวลว่า ไอ้เตมันจะเป็นเพราะช่างเขาหรือเปล่าไม่เป็นไรฮะ มันเป็นอยู่แล้ว โอเค สภาพรถก็จะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยรอบรอบเครื่องยังปกตินะครับ เพราะว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไร มีปัญหากับเกียร์อย่างเดียว เกียร์สตริงเนี่ย อ่า โอเค คราวนี้ก็จะไปลองขับกันนะครับว่า อะไรยังไง อาการเกียร์เป็นยังไงนะ ก่อนที่จะทำการโอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับ อันนี้ผมใส่เกียร์ D แล้วรถมันยังเคลื่อนที่ได้ปกตินะครับ เรื่อง ตอนความเร็วต่ำเนี่ยมัน โอเคมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะดีคือรถมันก็เคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เป็นปกติของพวกเกียร์ออโต้อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร โล่งๆ ขี่ดูก่อน ช่วงนี้มันรถเยอะหน่อย นะที่ถ่ายเลขไมล์ตอนแรกก็อาจจะ คลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูอีกทีว่า หลังจากวิ่งทดสอบมา อาการก่อนที่จะโอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับมัน ที่เท่าไหร่นะครับก่อนส่งมอบให้ช่างนะครับ อันเนี้ยอย่างที่บอกว่า ไอ้ความเร็วต่ำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาหรอก มีปัญหาคือไอ้ความเร็วเดินทางรอบการเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูตั้งแต่การออกตัวเลยนะฮะ เผื่อจะเจออะไร แต่ว่าคำว่าโอเวอร์ฮอนมันก็คงจะจบนะครับ ก็หวังว่าจะจบนะครับ หาที่ว่าง ดีๆ จอดแล้วมาดูกันว่าหลังจากการ โอเวอร์ฮอนเกียร์ จะเป็นยังไงนะ ผมใส่ที่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ แล้วผมจะขับประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ แล้วดูรอบการทำงานนะครับ โอเค ข้างหลังมี รถมาอยู่นะ โอเค พร้อมหรือยัง ไปเลยฮะ ไม่ได้ kick down นะครับ อันนี้ก็คือออกตัวตามปกติปกตินะฮะ อันนี้ผมจะกดคันเร่งนิดเดียวนะฮะ นี่ฮะ มันจะมีอาการเหมือน เกียร์ torque converter นะ แต่มันเป็นเกียร์ ซี วี ที นะ อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะ อันนี้ผมปล่อยลอยลำแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้เหยียบให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะ จะดูรอบการทำงานนะครับ รถอยู่ข้างหน้า มียูเทิร์นตรงไหนบ้างวะเนี่ย เนี่ยรอบการทำงาน หกสิบ มันก็พอยอมรับได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นความเร็วสัก แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ มันจะรอบมันไม่ลงนะ อันนี้ยูเทิร์นมาเนี่ย อ่า ยูเทิร์น โอเค ก็สังเกตรอบดูนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่า before after มันจะเป็นยังไง รอบก็รอบก็จะประมาณนี้ คือมันไม่ได้อืดมาก หรือว่ามันเป็นปกติของมันก็ไม่รู้ เนี่ย เนี่ย มันมีจังหวะไอ้ขับ ไอ้เปลี่ยนเกียร์แปลกๆเนี่ย อ่ะ อันนี้ แปดสิบ นะครับ ผมจะแชร์ไว้ที่ แปดสิบ นะครับ รอบ แปดสิบ มันจะประมาณนี้นะ จะแกว่งๆอยู่ประมาณ สองพัน เกือบเกือบ สองพัน บางครั้งก็ขึ้นไป สองพันห้าร้อย นะฮะ คือคุมคันเร่งให้มันรอบมันเยอะ รอบ รอบมันต่ำลงได้ยากนะฮะ ถ้า เก้าสิบ ก็ สองพัน นิดๆนะครับ ขึ้นประมาณ สองพันสองร้อย หนึ่ง ร้อยสิบ ประมาณ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน นะครับ รอบพันห้า สองพันห้า สามพัน เนี่ยมันจะแกว่งๆอยู่นะ มันแล้วแต่เขาอะ มันแล้วแต่ว่าจังหวะเราเปลี่ยนเกียร์หรือว่าอะไรยังไง อันนี้ก็คือออกตัวเร่งแซงนะครับ มันจะมีแบบยิ่ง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 นิดนึง อันนี้คืออาการก่อนส่งมอบนะครับ ไว้ในห้องนะ ถึงจะไม่มีที่ไว้ก็เถอะ โอเค อาการมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ระหว่างการขับมันก็จะมีอาการอื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีอาการออกตัวถ้าออกตัวแรงไปนะฮะ มันจะเหมือนเกียร์ไม่เปลี่ยน อ่า เกียร์มันจะเป็นแบบเกียร์หนึ่ง ไม่เปลี่ยนเป็นเกียร์สองให้นะ มันก็ต้องจอดใส่ P ใส่ D นะครับ อาการนี้ผมก็เพิ่งเจออีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่งเจออีกรอบหนึ่งไม่นานมานี้ประมาณสักเดือนสองเดือน อ่าแล้วก็ มันก็มีประมาณนี้แล้วแต่ว่าปัญหาหลักๆอ่ะมัน ก็มีสองอย่างก็คือไม่เปลี่ยนเกียร์ ออกตัวแรงไปค้างอยู่เกียร์หนึ่งนะครับเหมือนอยู่เกียร์หนึ่งแล้วก็ ในส่วนของ รอบสูงนะครับรอบสูงรอบเดินทางสูงเนี่ยเป็นปัญหามากเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ ต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับเกียร์มันจะพังยังไงแล้วก็ทำให้อัตราสิ้นเปลืองมันค่อนข้างแย่ในความเร็วแปดสิบนะครับความเร็วแปดสิบมัน ควรจะอยู่รอบประมาณสักพันพันกว่าพันสามพันสี่พันห้าประมาณเนี้ย ไม่เกินพันห้าไอ้นี้ล่อไปเกือบสองพันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความเร็ว เดินทาง นะครับความเร็วเดินทางร้อยสิบร้อยยี่สิบนะครับมัน รอบมัน ไปไกลนะฮะสามพัน ร้อยยี่สิบเนี่ยสามพันกว่า เฮ้ย เกือบสามพันนะครับ แต่ก็ต้องเลี้ยงคันเร่งคือเลี้ยงแบบ ไม่ให้กดไปเลยถ้าถ้าถ้าแบบแตะไปนิดนึงอะรอบมันจะตีขึ้น นะฮะต้องคอยเลี้ยงคันเร่งเหนื่อยมากมัน คอยเลี้ยงคันเร่งมันเครียดให้รอบมันลงนะฮะเพื่อที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองให้ดี นะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะก่อนส่งมอบอ้อลืม ต้องถ่าย เลขใหม่นี่ว่ะหลังจากไป วิ่งทดสอบนะครับ วิ่งทดสอบก็นี้ สองหนึ่งเจ็ดวิ่งไปสองกิโล นะฮะอุปกรณ์ในรถไม่มีอะไรมันมีแค่ ของกระจุกกระจิกนะครับแล้วก็ปืนฉีดน้ำสองกระบอก เอกสาร จอ มันมีปัญหานี้ด่างอยู่แล้วเดี๋ยวไม่มียังไม่มีตังค์ซ่อมนะซ่อมเกียร์ก่อน โอเคของก็มีประมาณนี้ มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกถ่ายไว้เฉยๆเพื่อหายนะฮะ โอเคน้ำหอม ที่หมดแล้วยังไม่มีตังค์เปลี่ยน <laughs> โอเคเนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว